ประชาชนสุขภาพดี มีครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็ง นี่คือวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง
การจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชน ประชาชนต้านยาเสพติดสำโรงเกมส์ ครั้งที่ สิบเก้า
ครั้งที่สิบเก้าเนี่ยผมมากี่ครั้งแล้วก็คงต้องสิบเก้าครั้งนะครับเพราะทุกปีก็จะมาทุกปีนะครับพี่น้องชาวอำเภอพลับพลาชัยนะครับสมัครสมานสามัคคีนะครับร่วมทำกิจกรรมให้ความสำคัญในตรงนี้นะครับ และก็ได้ฝึกลูกหลานเล็กๆนะฮะของเรานะฮะที่จะเติบโตและมีคุณภาพในวันหน้านะฮะก็ขอให้นักกีฬาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กิจการกิจกรรมกีฬาเป็นสื่อในการออกกำลังกายส่งเสริมความรักความสามัคคี มีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะนะครับในทางของนักกีฬานะครับ
ข้าพเจ้าจะทำการแข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ให้ความสนใจเกี่ยวกับต้นกล้ามวยไทยนะครับให้น้องๆฝึกกันดีๆนะครับปีนี้ กะว่าจะจัดทุกอำเภอเลยนะครับก็ไปฝึกฝนกันดีๆนะครับก็ขอให้น้องๆมีความขยัน